เราให้น้องกิน Energy Boost นะคะ Energy Boost เนี่ยตอนตอนที่น้องไม่สบายอะค่ะ ไม่ไม่กินข้าวมาสามวัน ก็เลยไปหาหมอ ทีเนี้ยหมอก็ ให้ตัว Nutrition นะคะเป็น Energy Boost ทีเนี้ยน้องกินได้แค่วันเดียวนะ ที่แบบกินยาแล้วก็กินตัวเนี้ย ตอนนี้น้องกินเก่งมาก แล้วก็จะชอบกิน ลัคกี้จะชอบกิน ไก่แล้วก็ปลา เราก็เลยใช้วิธี บีบ Energy เนี่ย บีบเอ่อ Nutrition เนี่ยค่ะ ใส่ใน ไก่ หรือว่าปลาที่ให้อาหารน้องไปด้วยกันนะ น้องก็จะอร่อยมากๆ ดูสิ กินใหญ่เลย เราจะไม่ให้ชิ้นใหญ่นะคะ จะให้ชิ้นเล็กๆ กินไวมาก ดูสิ ยังไม่ได้บีบเลย <laughs> ตอนนี้คืออ้วนมากเลยลัคกี้อะ อร่อยจัด ดูตัวเต็มๆนะคะ โอ้โห ได้นิวทริชั่นไปกินนี่คือ กินเก่งมากๆ แล้วก็ท้องของนางนี่นะ เต็มเลย อร่อยใช่ไหมคะ